Target time 12 นาทีนะครับ แจ้งไว้แล้วนะครับ
โอ้โห ข้างล่าง
อ้าวออกมาดูได้รถผ่านแล้วออกมาดูได้
โอ้โห
มาแล้วครับ บอกแล้วทีแรกๆมันจะผ่านได้ทีหลังๆมันก็จะเละหน่อยๆมันก็จะอยู่ตรงป้าย8ป้าย9ตรงนู้นนะครับเละๆเทะๆอยู่ตรงนู้นนะครับ มาแล้วครับ นี่ ไปได้เว้ยเฮ้ยเอาแล้ว ทีมแรกๆจะได้เปรียบหน่อยครับทีมหลังๆเนี่ยมันเริ่มเกิดปัญหาแล้วดู ไปแล้วครับ ไปแล้วครับสตาร์ท four wheel ครับเริ่มหนืดแล้วครับเริ่มหนืดแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยยังไปได้อีกยังไปได้อีกโอ้โห เกือบไปแล้วมึงเอ้ย ยังไปได้อีกครับ โอ้โหนึกว่าไปซะแล้วครับ มาแล้วครับตอนนี้ หนืดเรียบร้อยอย่างนี้งานงอกครับสตาร์ทเอ้ย กูบอกแล้วอย่ากินเข้าไปเยอะเบียร์เหล้าอ่ะอย่ากินเข้าไปเยอะ ป๋าเอากันชนดันเลยป๋าเอากันชนดันเลยเสียเวลาวิ่ง เสียเวลาวิ่งเอ็นนี้ต้องดันแล้ว เอ็นนี้ต้องเอากันชนดันเลยป๋ามา ไม่ดันครับไอ้ตั๊ดเรียกป๋าให้ดันแล้วป๋าไม่ยอมดันป๋าดันเลยดันก็หลุดแล้ว เรียกป๋ามาดันเลย ไม่ไอ้ตั๊ดบอกเอ้ยทำไมไม่ดันดีกูวะ ดันเลย หลักวินต้นไม้ใหญ่นี่ครับ หลักวินต้นไม้ใหญ่นะครับ ก็บอกให้เอาชนมาชนเลยแล้วก็ดันไปเลย โอ้โหวางแผนไม่เป็นเลย แล้วก็ไปผิดลายด้วยสตาร์ทเอ้ย
คู่แรก ทีมแรกนี่ไม่ต้องวิ่งเลยปื๊ดเข้าเส้นชัยเลยครับ คู่สองนี่จบเลย วินนะ ลากวินยาวเลย เอาแล้ว
คนดูบริเวณซุ้มสตาร์ทนะครับขยับบางป้ายกรรมการมองป้ายไม่เห็นนะครับตรงบริเวณซุ้มสตาร์ทนะครับ
ตัดโฟวินนะฮะ
เอาแล้วเอาแล้ว งานงอกกันนะครับสตาร์ท four wheel เกมเปลี่ยนอีกแล้วตำแหน่งเปลี่ยนอีกแล้วอย่างนี้ ของไม่น่าติดกลับมาติดได้ เร็วๆเข้า งานเปลี่ยนเกมเปลี่ยนนะครับชีวิตเปลี่ยนทันทีจากคะแนนนำมาตอนนี้ ล่วงเลยครับอย่างนี้ คะแนนนำมาล่วงเลยครับสตาร์ท four wheel เก็บทำไมล่ะ อ๋อเขาจะดึงคนขึ้นก่อน อ๋อเขาจะดึงคนขึ้นไปก่อน แล้วก็คนก็ขึ้นไปดูแล้วก็บอกว่ามึงจะเก็บทำหาอะไร เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแค่นี้แหละแค่นี้แหละมันลงเข้าไปถึงปั๊บเฮ้ยมึงจะเก็บทำหาอะไรแล้วก็มันก็วิ่งเข้ามาใหม่ เนี่ยเห็นไหมแค่นี้แหละ เอาแล้วครับ เกี่ยวแล้วครับคุมกระสอบให้ดีครับคุมผ้าให้ดี ใช้ผ้าคลุม ADM ด้วย สั่งวินแล้วครับ สั่งวินแล้ว โอ้อย่างนี้ท่านผู้ชมชอบนะมองเห็นดี อย่างนี้มองเห็นชัดเจนดีไปแล้วครับ เยอะไปแล้วครับ แค่นี้เอง อย่างนี้เขาบอกว่าใส่เกียร์ผิดชีวิตเปลี่ยน โอ้ แค่นี้เองตัดเอ้ยมึงใส่เกียร์ผิดชีวิตเปลี่ยนครับ เฝ้าป้ายไว้เฝ้าป้ายไว้ บังกูหมดเลย อ๋อทำไมเขาเอาตัวนี้มาวินน่ะทำไมเอาตัวตาฉุยมาวินวะเฮ้ย สับตัวเว้ยแต่แรกตอนแรกนี่เขาต้องเอาตัวตาฉุยมาวินนะตัวปี๊ด เที่ยวนี้เปลี่ยนตัวเว้ย โล รอดเว้ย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 เอาแล้วเว้ยรอดเว้ย รอดเว้ยรอดเว้ยรอดเว้ย อ๋อใช้ไปทีละคันครับเรียบร้อยเครื่องพังเกมเปลี่ยนอีกแล้ว เกมเปลี่ยนอีกแล้วครับตอนนี้
เกิดอะไรขึ้น วิ่งมา
ไฮวิ่งกำลังขึ้นหัวมาอย่างนี้เกมเปลี่ยนทันทีครับ
ดีๆ
แต่นะครับอย่างนี้เกมเปลี่ยนครับ
โอ้เกิดอะไรขึ้น
โอ้โหเอาแล้วเกมเปลี่ยนเลยครับอย่างนี้ใส่เกียร์ผิดชีวิตเปลี่ยน
ดีๆดังฟู่เลย โอ้ควันท่วม
โอ้โหจบข่าวครับพลิกทันทีเลยครับตอนนี้
โอ้ควันโอ้โห
พลิกเกมอีกแล้วครับไฮวินพลิกเกมอีกแล้ว ไฮวินพลิกเกมอีกแล้วครับ โอ้โหเกมผิดครับผิดแผนครับ ไฮวินนี่ตอนนี้คะแนนเริ่มมาแล้วครับตอนนี้กลับไปเทคะแนนคืนคนอื่นอีกแล้วเกมพลิกไปพลิกมาจริงๆตอนนี้โอกาสกลับมาเป็นของมิตรภาพออฟโรดโอกาสกลับมาเป็นของ22นอยอีกแล้ว เอาแล้วครับเกมเปลี่ยนอีกแล้วครับ โอ้โหหนืดแล้วครับหนืดแล้วครับ เรียบร้อยอย่างนี้ ถ้าดิ้นนานๆแบบนี้กรรมการต้องจับนะครับแล้วก็ให้วิน เกมตอนนี้คะแนนเริ่มมาเทกลับมาที่ไฮแอด ไฮวินเทคะแนนทิ้งครับสตาร์ทเทคะแนนทิ้ง คนที่จะต้องเก็บคะแนนตรงนี้ขึ้นมาเป็นทีมของ 22 น.เป็นทีมของ Npv แล้วครับตอนนี้ Npv กับ 22 น.ต้องวางแผนแล้วต้องวางแผนแล้วครับตอนนี้ต้องวางแผนแล้ว เอาโหเอาแล้วเกมเปลี่ยนอีกแล้วครับ Npv กับ 22 น.ต้องวางแผนเอาคะแนนคืนแล้วครับ ถ้า 22 น.กับ Npv ไม่วินนี่จบข่าวเลยครับขึ้นหัวทันที ไฮวินพลาดแล้วครับตอนนี้ โอ้โหเกมเปลี่ยนเลยครับพลิกชีวิตเลย โอกาสมาเป็นของ Npv โอกาสกลับมาเป็นของ 22 น.แล้ว เดี๋ยวต้องมาดูเขาจะเก็บเขาได้หรือเปล่าสำหรับ Npv กับ 22 น.เกมเปลี่ยนเลยครับชีวิตเปลี่ยนทันที โอ้โห จบข่าวเลยครับ
อ้าว
ไปแล้วครับ
เอ้ย ยอด
ทางผมเซอร์วิสครับ โอ้ย
อ้าว
เองยังไปไหนกับเขาเลยทางพบเอ้ย
เอา
ปัญหาเกิดครับ
เรียบร้อยเลย ลงมาก็เรียบร้อยแล้ว
ต้องแก้สถานการณ์นะครับลงมาติดแล้ว ทีมอื่นต้องดูด้วยนะครับปัญหามันอยู่ตรงนี้อีกแล้ว
โจ๊กไปอยู่นู่นนะครับ
ทีมต่อไปนี่ต้องคอยจ้องนะครับ
โอ้โห
ADM ครับ
โอ้โห
ล้อหน้าไม่ทำงานครับ
โอ้ย
ไหลอยู่ครับยังไหลอยู่ยังไหลอยู่ ถ้าไม่ไหลกรรมการสั่งหยุดครับ ไปแล้วครับ ต้องวินครับต้องวินครับปั่นแบบนี้ต้องวินแล้วกรรมการสั่งห้ามวิน ต้องวินแล้ว แม่ กูไม่อยากจะบอกเลย โอเคครับ อย่าเสิร์ฟเยอะครับเดี๋ยวเมาครับ เผยก็เหรอ ทำไมวะเกมก็มีให้เล่น ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเฮ้ย ยิ่งแข่งยิ่งสมองตึงกันหมดนักแข่ง กูไม่อยากจะสอนเลยสอนก็หาว่าไปสอนนักแข่ง กูก็แข่งรถไม่เป็นด้วย ก็บอกว่าป้าย2นะก็เข้าป้าย3นะก็เข้าป้าย4นะ เองมาป้าย2เองจะวิ่งไปเซเว่นก่อนก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรแล้วเองก็เข้าป้าย3มึงจะวิ่งไปไหนก่อนก็เรื่องของมึงแล้วก็เข้าป้าย3ก็แค่นั้นเอง ทำไมมันทำงานให้มันยากขึ้นเกมให้มันยากขึ้นในพวกนี้ ก็บอกอยู่แล้วมึงก็วิ่งให้มันติดอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ไปแล้วไป แล้วครับอ้าวออกมาดูได้
โอ้โห เจอ
มาดูนะครับ ทางเนตรสะพานนนท์นะครับ เป็นทีมที่ เท่าไหร่วะเนี่ยที่5ทีมที่5ครับเนตรสะพานนนท์ แล้วก็เหลืออีก20กว่าทีมทีม2แน่วันนี้เราอยู่ที่การบูแล้วครับ
โอ้เรียบร้อย
ต้องดูป้ายด้วยนะครับ
โอ้ ย สุดยอด
อ้าวทำไมลงผิดลายอีกแล้วเอ้ยตายเอ้ย ลงแล้วไม่เลี้ยวลงแล้วไม่เลี้ยว เข้าทางตรงมึงยิงแอร์หน้าหลังเลย ยิงแอร์หน้าหลัง ยิงแอร์หน้าหลัง จบข่าวเลยมึง อ๋อวินสั่งห้ามแล้วครับต้องวินครับ บอกแล้วให้ยิงแอร์หน้าหลังแล้วชุดตั้งลำให้ตรงๆก่อน เทคะแนนให้แล้วครับเก็บไม่ได้ครับยังเก็บคะแนนกลับไปไม่ได้ โอ้เสียดายครับ เยอะยาวไปเลยครับให้รถช่างอูถอยรับลงได้มาช่วยได้ครับ โอ้โหก็เทคะแนนให้แล้วนะครับเสียจังหวะ เหลี่ยมตรงนี้นี่ต้องจับให้ดีครับและรอบเครื่องต้องมาให้เยอะ เทคะแนนให้ยังเก็บไม่ได้ครับ ระวังล้อระวังล้อระวังสลิงเข้าล้อ โคเดเวอร์ต้องสาวสลิงเก็บไปบ้างก่อนสลิงเข้าล้อเดี๋ยวสลิงเข้าล้อ เดี๋ยวสลิงเข้าล้อยุ่งอีก ต้องเก่งเหมือนสลิงครับ เลยทอดรอบขึ้นสูง เออรอบสูง วินครับ ต้องวินแล้วนะ
ขึ้นอีกแล้ว
ปั่นแล้วไม่เดินต้องวิน ต้นไม้ใหญ่ครับต้นไม้ใหญ่เท่านั้น มาแล้วครับเก็บได้แค่นี้นะครับมาช็อตแล้ว เสียแชทมาแล้วครับโอ้ยตาคนแต่แชทแล้ว โอ้ยสุดครับสุดครับสุดแล้วครับผ่านไปแล้วครับมหาชัยคันแรกครับ มาดูลูกเป็ดน้อยหน่อยเร็ว นะต้องไปแบบนั้น ไปให้สุดแล้วอย่าวิ่งเครื่องพัง โอ้โห โอ้โหมหาชัย มหาชัยออฟโรดครับ สุดจริงๆครับ มาแล้วครับแชทมาแล้วครับชมไพระวังนะครับทางตรงตรงนี้รถมาแล้ว ให้รถผ่านไปก่อนแล้วเข้าไปอยู่ได้ เดี๋ยวเขาจะปล่อยมาก็ขยับถอยหลังเข้ามาอ้าวไปได้ไปดู เอาแล้วชมไพนะครับทีมงานชมไพออกไปแล้วครับ
นะนะ
เติมไปแล้ว ชมไพจากหัวหินนะครับเป็นนักแข่งจาก จังหวัดประจวบครับหัวหินปราณบุรีครับ เหลืออีก5 นาทีครับชมไพ ไปแล้วขึ้นผ่านป้ายห้ามแล้วแต่ต้องย้อนกลับเข้ามาครับ ไอ้คันนี้ฟันขมุงชงเฉงเลย คนช่วยพูดกลับไปนอนกันหมดแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ครับโอ้โห ท่านผู้ใหญ่
แย่เลยอดแย่เลยนะ
มาสายไปหน่อยหรือเปล่าครับไม่มาแข่งบ้างเลยครับท่าน สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับท่านผู้ใหญ่ก้องนะครับ ท่านผู้ใหญ่มาถามถึงว่าทีมเราเป็นไง ผู้ใหญ่ครับทำใจได้เลยครับทีมเราเรียบร้อยครับ เจ๊งครับ <laughs> ผู้ใหญ่ถามทีมเราเป็นไงเจ๊งครับทีมเรา
นะ
<laughs> รถกลับมาแล้วครับ วิ่งไปวิ่งมาระวังให้ดีนะครับรถกำลังโฉบไปโฉบมา
โอ้ยาวเลย
คนท้ายกันบ้างแล้วเว้ย เบาไม่ต้องปั่นแล้วครับเบาต้องลากวินครับ
หมดเวลานะครับโอ้
พอหมดเวลาเอามาแมคโครมาหิ้วขึ้นเลย
หมดเวลา